dipodocus นะครับนี่ ไหนพี่ใบบุญลองพูดสิครับ dipodocus วิ่งไปหา dipodocus พี่ใบบุญกำลังดูฝูงปลานะครับอ๋อไม่ใช่ ที่นี่ตัวนี้คือ dipodocus นะครับนี่โอ้โหตัวใหญ่มากเราถ่ายไม่ จบเดี๋ยวป๊าป๊าถอยแป๊บหนึ่งนะครับนี่ dipodocus เนี่ยเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะ โอ้โหแล้วมีหนามยาวไปรอบตัวเลยดูเทียบกับพี่ใบบุญดูครับ โอ้โห ดูสิ แบบนี้ครับเต็มเลนเลยอ่ะ dipodocus นะครับนี่ ไหนพี่ใบบุญลองพูดสิครับ dipodocus วิ่งไปหา dipodocus ตัวนี้เนี่ยคอยาวหางยาวนะครับสีเขียว โอ้สูงกว่าต้นไม้เลยดูสิ ไหนพี่ใบบุญยกมือหน่อยครับ ดูสิ โอ้โห สูงกว่าพี่ใบบุญเยอะมากเลยครับพี่ใบบุญตัวเล็กนิดเดียวครับ <laughs> มีเด็กคนหนึ่งหลบอยู่ในจอทางซ้ายเล็กๆด้านล่างนะครับ นี่แล้ว dipodocus เนี่ยเขามีหนามนะครับยาวไปสุดด้านหลังเลยนี่ทุกคนดูสิ โอ้โห อ้าว ไปใกล้ๆแล้วครับตอนนี้ดูเทียบกับเด็กคนนี้ดูครับ
บนยกมือ
ตัวใหญ่มากครับไดโนเสาร์ที่นี่ ใครอยากมาเห็นไดโนเสาร์จำลองขนาดเสมือนจริงนะครับแนะนำให้มาที่นี่เลยนะครับนี่หมู่บ้านดึกดำบรรพ์นะครับที่เชียงใหม่นะครับถนนเส้น700 ปีนะครับนี่โอ้ย โอ้โหมันตัวสูงยาวมากครับตอนนี้คอยาวสุดๆหางก็ยาวมีหนามด้วย โอ้
ไม่งง ไม่งง
มันร้อง <laughs>